สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็ Website goaround.com GOLDAROUND เราก็ยังคงมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในแง่มุมต่างๆ มาฝากกันนะครับ คลิปนี้อยู่ในซีรีส์ของ Gold Outlook 2024 นะครับ วันนี้ถึงคิวของทาง SCT Gold แล้วครับ ผมพูดคุยกับทางคุณพิพัฒน์ วชิรลาภไพฑูรย์กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity จำกัดนะครับ ไปดูมุมมองของทาง SCT Gold ต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในปีนี้นะครับในภาพรวมกันว่ามีอะไรที่ต้องติดตามและก็โอกาสที่ราคาทองคำจะบินไปได้ไกลมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทองไทยกับทองต่างประเทศหรือว่า gold spot เองอันไหนจะมีโอกาสดีมากกว่ากันไปพูดคุยกับทางคุณพิพัฒน์เลยครับเสือคุณพิพัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
SCT Gold มองทองคำปีนี้จะแกร่งกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับ
ครับ ปีนี้เรายังมองเป็นทิศทางบวกนะครับสำหรับตลาดทองนะครับ
อืม
ก็ตามที่กระแสข่าวที่ว่าเฟดนะครับ
อืม
จะเริ่ม ลดดอกเบี้ยปีแรก
ครับ
นะครับ ปกติเฟดเวลาลดดอกเบี้ยเนี่ยต้องมี 3 ปีขึ้นไป
ติดต่อกันเหรอครับต่อเนื่องเงี้ยเหรอครับ
นะ ต่อเนื่องกันครับ
อ๋อครับ
3-5 ปี
อะฮะ
นะครับ ถ้าเศรษฐกิจโลกยังเปราะบาง โอกาสที่เฟด จะลดดอกเบี้ย นานเพิ่มมากขึ้นก็มีครับ
หมายความว่าหมายความว่าในคือแบบหมายความว่าจะลดติดต่อครั้งละ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
0.25 อย่างงี้ไหมครับหรือว่าจะค่อยๆลดอ๋อจะค่อยๆลดใช่ไหมครับ
ลดไปเรื่อยๆเลยครับลดไปเรื่อยๆเลย ลดไปเรื่อยๆเลยนะครับเขาจะค่อยๆลดแต่เท่าที่ดูทรงรอบนี้การลดดอกเบี้ย
อือฮึๆ
จะค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
นะครับแต่ปีแรกทุกครั้งเนี่ยในช่วง1ปีหรือ2ปีแรกเนี่ยนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนนโยบายเนี่ยมันจะเกิด การหมุนของ ฟันโฟของโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหมดนะครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้เงินเริ่มออกจากประเทศอเมริกานะครับมาลงทุนหุ้นในเอเชีย
อืมๆๆ อืม
ฟันโฟเพื่อมาหาช่องว่างเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ ก็จะต้องลดลง
อืม
นะครับเมื่อดอลลาร์ลดลงปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
ตัวตลาดหุ้นตลาดทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินก็จะไหลเข้าไปพักตรงนี้
อืม ครับ มันมีนัยยะไหมครับคุณพิพัฒน์การลดดอกเบี้ยของเฟด
คือตัวนี้เลยใช่ครับ
มัน มาคือการลดดอกเบี้ยจากที่คาดการณ์ไว้ว่าจะ4ครั้ง5ครั้ง ถ้าไม่ถึงขึ้นมาเองทองจะเป็นยังไงอะครับ
คือก็ต้องดูที่เงินเฟ้อฮะเพราะฉะนั้นตัวแปรปีนี้นะครับก็คือความเสี่ยงที่จะทำให้ทองเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไม่ขึ้นรุนแรงก็คือตัวเงินเฟ้อที่ ลงอย่างช้าๆหรือทรงตัวเพราะเฟดเขาตั้งเป้าไว้อยู่ที่2
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
สมาชิกเฟดเนี่ยเขาก็บอกแล้วบอกว่าเฟดยังไม่รีบลดดอกเบี้ยหรอกเพราะเงินเฟ้อเนี่ยมันยังสูงอยู่มันยังไม่ได้มาถึงฮิต
อืม
2% ที่เขาต้องการ
อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีแรกของปีเนี่ยผมยังมองว่า ทองเนี่ยยังอยู่ในหมวดของการพักฐานอยู่
อืม
จนกระทั่งต้องมาลุ้นตัวเงินเฟ้อทุกเดือนเลย
ครับ
เมื่อใดก็ตามเงินเฟ้อเนี่ยนิ่งจริงๆแล้วก็
อือฮึ
มีการลดลงอย่างมีนัยยะเอาละคราวนี้ละเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยที่เป็นชิ้นเป็นอันละ
อือฮึ
ครับผม
แต่ว่าปีนี้ โฟกัสอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงปลายปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เองมันจะมีผลต่อนโยบายของเฟดไหมครับ
ปีนี้ ตอนการเลือกตั้งนะครับที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่3อันไต้หวันผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไต้หวันเนี่ยก็ชัดเจนละความตึงเครียดยังอยู่กันอีกหลายสิบปี
ครับ <chuckles> ครับ
เป็น10ปีเลยเป็น10ปีเลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องมันแก้ไม่ได้มานานนะครับแล้วจุดเนี้ย
<chuckles> ครับ อืมๆ
ยังไงไต้หวันก็เป็นหมากของ
จริง
สหรัฐ
อืมอาใช่ๆๆ
นะครับที่ใช้ต่อรองกับจีนยังไงตัวตรงเนี้ยนะครับเป็นปัจจัยบวกกับทองในระยะยาวอยู่แล้วแล้วต่อไปก็เป็นรัสเซียนะครับรัสเซียก็อีกไม่นานนี้นะครับก็ถ้าคุณปูตินนะครับยังอยู่ต่อ
ครับ อืม อืม อืม
นะครับนโยบายกลุ่มบริกส์ก็จะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วจะเริ่มเห็นความแตกต่างสงครามยูเครนหรือยูโร กับทางยูโรนาโต้นะครับ
อืม อืม
ก็ยังดำเนินกันต่อไป แล้วก็จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ อือฮึ
อันสุดท้ายเนี่ยก็คือของสหรัฐนะครับเดือน พฤศจิ
ครับ
อันนี้ก็สำคัญมากถ้าคุณทรัมป์กลับมาเนี่ยนะครับก็จะ favor กับตลาดทองคือผมว่าผู้นำไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะยังไงแล้วเนี่ยก็เป็นบวกกับตลาดทองอยู่แล้ว เพราะว่าสหรัฐเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นขาลง
อืม อือฮึอืมๆ
ขณะที่ประเทศจีนรัสเซียกลุ่มบริกเขาเป็นขาขึ้น
อืม
เขาจะทำยังไงที่ให้เขา soft landing
ครับ
เขาต้องเบี่ยงเบนตัวเรื่องเศรษฐกิจก็คือเขาต้องสร้างความ สร้างปัญหาหรือความขัดแย้ง
อือฮึอือฮึ
นะครับซึ่งมันก็เป็นบวกกับทอง
ครับคุณพิพัฒน์อยากให้ใครได้ครับ
ครับ
<chuckles>
อะไรไม่ว่าอย่างที่บอกฮะไม่ว่าใครจะเป็นนะครับ
อืมๆๆๆอืม
ก็ดีกับทองหมดแต่ถ้าคุณทรัมป์เนี่ยจะเป็นตัวเร่งเลย
อาใช
เพราะคุณทรัมป์เนี่ยช่วงที่ผ่านมา
่ๆแก ครับ แกสร้างปัญหาทุกคนเลยนะ
ก่อนหน้าที่คุณไบเดนใช่ราคาทองวิ่งขึ้นตลอดเลยเพราะว่าเขาสร้างความขัดแย้งคือเขาไม่แคร์ใคร
ครับ อืม
การทำของเขาเขาเอาตัวของอเมริกาเป็นหลัก
America come first
ใช่แล้วเขา
อือฮึ
แล้วเขาเป็นนักธุรกิจ
ครับ
เขาดูแต่ผลกำไรของเขา
อืมๆครับผม
นะครับความขัดแย้งอ่ะจะเพิ่มขึ้น
อืมอือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเนี่ยก็คือเงินเฟ้อการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็ เราก็ต้องมาดูเรื่องของตัวเศรษฐกิจประเทศจีนด้วย
ครับคุณว่า
ประเทศครับ
ผมขอแทรกนิดหนึ่งก่อนการเลือกตั้งอเมริกาเองเนี่ยเฟดจำเป็นต้องมีการผ่อนคลายนโยบายเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟูไหม เป็นไปได้ไหมครับ
ก่อนที่อะไรนะฮะ
ก่อนที่จะมีเลือกตั้งอเมริกาเองอะเฟดต้องอาจจะต้องช่วยเหลือด้วยการลดดอกเบี้ยเพื่อให้เศรษฐกิจมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาไหมครับ
ใช่ฮะถูกต้องเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ
มันก็จะสอดคล้องกับการเลือกตั้งเขาก็ต้องทำยังไงให้มันดี
ให้ Biden ได้เปรียบ
รัฐบาลของคุณไบเดนใช่ใช่ให้ดูว่าเฮ้ย ถ้าเลือกต่อนะเดี๋ยวก็จะลดดอกเบี้ยต่อเขาถึงสอดคล้องการลดเนี่ยมัน
อืม
ก็ต้องมาพร้อมกับ ก่อนการเลือกตั้งเสมอ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือช่วงประมาณหลังสงกรานต์
อืม
จนถึงเดือน6เนี่ยลดดอกเบี้ยมาแน่ๆแล้วมันพอลดดอกเบี้ยมามาตรการที่ผ่อน
ใช่
นะครับผ่อนผันอะไรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็
ๆอืม
favor เรื่องการเมืองเขาละ
ครับ เพราะว่าพอกว่าลดดอกเบี้ยกว่าจะเศรษฐกิจกว่าจะฟื้นก็ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ผมก็กลับมองว่าตัวที่ตอนแรกว่าจะเป็นเกิดภาวะถดถอยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเริ่มไม่มีละ
อือฮึ อืมๆๆๆ อ้อ
เริ่มโอเคละเพราะว่าเฟดส่งสัญญาณอย่างนี้ละ
อืมเขายอมไม่ได้อยู่แล้วนะเขายอมไม่ได้อยู่แล้วที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยถูกไหมครับในปีของการเลือกตั้งอะไรพวกนี้ถูกไหม
เฟดส่ง ใช่ครับผมกลับมองว่าตลาดหุ้นจะขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
ตลาดหุ้นจะขึ้นในช่วงแรกตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าสัญญาณทุกอย่างมันออกมาทางดี
อือฮึ
มันออกมาทางดีกับทางเศรษฐกิจนะครับแล้วฟันโฟเงินก็เริ่มไหลเข้ามาจีนที่ว่าดูเหมือนจะแย่ๆนะครับถ้าฟันโฟเริ่มกลับมา
อืม อืม ครับ
นะครับต่อให้เขาจะทะเลาะกันยังไงจะมีสงครามการค้ายังไงแต่การค้ามันก็ต้องดำเนินกัน
อืม ต่อไปเนาะ
การดำเนินงานต่อไปครับประเทศจีนเขาเป็น ผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก
ครับ
สหรัฐเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลก
ครับ
ยังไงคู่นี้มันก็ต้องมาอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ครับๆเข้าใจครับ
นะครับ demand กับ supply มันต้องไอ้นี่กันเพียงแต่ว่า
อยู่ด้วยกันอืมๆ
เรื่องภาษีเรื่องการค้าเนี่ยใครได้เปรียบเขาสู้กันเรื่องการใครได้เปรียบใครเสียเปรียบกันอย่างนี้ดีกว่า
อืม ก็คือการช่วงชิงการได้เปรียบทางการค้าอะเนาะ
ใช่ครับ
อือฮึ คุณว่าผมขอภาพทางเทคนิคหน่อยสิครับปีนี้เอง มันจะมีเป็นยังไงได้บ้างครับทองคำ
ครับทางเทคนิคเนี่ยนะครับภาพใหญ่ๆเรามองเป็น sideway up
Sideway up ครับ
นะครับ sideway up ทองเนี่ย ก็จะต้องไปทำ high
ครับ
นะครับทำ high ก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 ถึง 2,250 ในปีนี้ก่อนนะครับ
อื
ภาพไกลๆเนี่ยมันต้องสูงกว่านี้อยู่แล้ว
มๆๆ ครับ
นะครับในปีถัดไปตอนนี้ในปีนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าที่
อือฮึ
2,200 ก่อน
ครับ
ถ้า extra ก็ได้อีก500ครับ
Low ล่ะครับ ตัว Low
โลตอนนี้เนี่ยเอาแบบแย่สุดๆเลยก็ที่ประมาณ
อืม
1,900 ครับ
ไม่ควรหลุดจากนี้ไปแล้ว
1,900 1,920 ใช่ครับต่อให้หลุด 2,000 เนี่ยนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะหลุด 2,000 ในครึ่งปีนะครับหลุดไปเนี่ยตรงแถวตรงนั้นน่ะจะแข็งมาก
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ก็ อย่าประมาทปีนี้สิ่งที่ผมกังวลคือทุกคนมองเหมือนกันหมดเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวเฟดมาโอ้ยจะต้องขึ้น
ครับ ใช่ ใช
คือ่ นะฮะทุกครั้งที่ทุกคนคิดกันอย่างนี้อีกแล้ว มันก็จะไม่ใช่อย่างนี้แล้วทุกคนคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวทองมันจะขึ้นกระจายกันเลยโอ้โหมันจะต้องแบบ
<chuckles> อือๆๆ
บวกกันไปเยอะๆปีนี้อาจจะไม่ตัวแปรสำหรับประเทศไทยเนี่ยคือเรื่องค่าเงินบาท
อืม ครับผม
ค่าเงินบาทอย่าลืมนะครับค่าเงินบาทภาพไกลๆอ่อนค่าแต่ภาพในปีนี้เขามีโอกาสที่เขาจะกลับมาแข็งค่าด้วยเพราะว่าฟันโฟเนี่ยในปีแรกที่มันอยู่ในอเมริกามาหลายปีอ่ะมันระเบิดออกมา
อืม
เงินมันไหลออกมาฟันโฟมันออกมาเนี่ยมันต้องทำให้ค่าเงินแข็งทั่วโลกเลย
ครับ
รวมถึงประเทศไทยด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นทองที่ขึ้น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 แล้วก็บาทก็แข็ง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 เมื่อไหร่
อืม
ก็เลยทำให้ราคาทองไทยเนี่ยนะครับ อาจ ไม่บางคนอาจจะบอก
ไม่แรงเท่า Gold Spot
มันอาจจะแบบบางคนอาจจะบอกว่าจะไป 40,000 ผมว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
ครับ
นะครับ
อือฮึ
อาจจะไปประมาณสัก 34,800 500 แล้วก็เริ่มเจอบาทที่มีปัญหาละใช่
แข็ง อืมอือฮึ
แต่มันก็มีแกปให้เล่นของทองไทยเพราะทองไทยเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยเรายังเน้นให้ถือระยะยาวนะครับพวกเล่นสั้นมันก็มีแกปให้เล่นได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาขึ้นมาเยอะ
ให้เล่นอยู่นะ ครับ ครับ อือฮึ
เขาขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นปีนี้ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะขึ้นมาแบบเยอะๆมากๆเหมือนปีที่แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ อือฮึ
ก็มีต้องขึ้นนะครับก็คือแนวรับเราก็จะมองว่า ก็ไม่ลงลึกหรอกครับแนวรับก็
แถวเท่าไรครับ
ใช่ก็ประมาณ
แถ
33,000 กว่าละ นะครับ
โอ้โฮยกฐานขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
30,000 33,000 ใช่ 33,400 แถวเนี้ยเป็นโซนรับ
แนวรับอือฮึ
ครับแนวต้านเนี่ยก็ 34,000
อืม34,000อะไรครับ800
800 ถึง 35,000 เราดูตรงนี้ไปก่อน
อืม ครับอือฮึก็ไม่ไกลจาก
เพราะ
High เดิมปีที่แล้วเท่าไรนะครับถูกไหมครับ
ใช่ครับมันคือผมยังใส่ความแข็งค่าของค่าเงินบาทอยู่
อ๋อครับ
เพราะถ้าฟันโฟออกมาเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นเนี่ย นะครับตลาดหุ้นเขาก็ว่าประเทศไทยเดี๋ยวจะมีได้อานิสงส์จากที่เงินมันไหลออกมา
อืมๆ
หุ้นไทยก็จะต้องขึ้นมันก็ต้องบาทก็ต้องแข็งอันนี้ผมใส่ตัวค่าเงินบาทไป
ครับ อือฮึ
แต่ถ้า ประเทศไทยมีปัญหาภายใน
อืม
อย่างเงี้ยค่าเงินบาทอาจจะไม่แข็งเยอะเหมือนชาวบ้านเขาละ
อืม ครับอือฮึ
มันก็จะทำให้ ทองไทยเนี่ยข้าม 35,000 ไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามารอดู อีกสัก 3-4 เดือนเนี่ยก็ต้องดูตัว เงินวงเงินที่ทางนายกเศรษฐาจะทำ Digital Wallet ด้วย
อืม
ว่าจะกู้กันไหม
ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยใช่ไหม
ใช่ๆเพราะตรงเนี้ยมันเป็นการกู้มหาศาล
ครับ อืม
นะครับมันมีผลต่อค่าเงินในภาพระยะยาวอยู่แล้ว
อือฮึ
ครับ
อย่างงี้ปีที่ผ่านมาเองทอง Gold Spot กับราคาทองไทยโตขึ้นขนานกันเลยนะครับประมาณ13-14%แต่ปีนี้คุณพิพัฒน์อาจจะมองว่า Gold Spot อาจจะไปได้ดีกว่าทองไทยอย่างงี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
Gold Spot อาจจะไปดีกว่าทองไทย
ครับ
แต่อย่างที่บอกอะ
ต้องดู
มันอยู่ที่ค่าเงินบาท
ครับต้องดูสถานการณ์ประกอบ
ค่าเงินบาท ใช่ถ้ารัฐบาลมีปัญหา บาทก็คงจะไม่แข็งเยอะ
อืมๆ <chuckles> ครับ
แต่บาทจะต้องมีอาจจะต้องมีการแข็งอีกสักทีหนึ่ง
อืมๆๆ
นะครับ
ครับผม สงครามล่ะครับคุณพิพัฒน์สงคราม จะมี
สงคราม
เป็นตัวแปรสำคัญไหมปีนี้
ยูเครนเนี่ยน่าจะจบละ นี่ยิ่งชัดเจนละตอนนี้ทั่วโลกก็แบบ เอือมระอาเบื่อละ
<chuckles> ครับ
เพราะว่าคือเขาใส่ไปแล้วมันเขาเห็นภาพละว่า
อืม
มันทางออกก็คือท้ายสุดมันก็ต้องจบกันละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวทางยูเครนเนี่ยคิดว่าภายในปีนี้เนี่ยน่าจะจบ
อือฮึ ครับ
ส่วนทางตะวันออกกลางเนี่ยก็คงไม่จบแต่ก็ไม่ขยายวง
ตะวันออกกลาง อ๋อก็คือต๊อแต๊ะๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มัน ยืดเยื้อครับมันก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆเพราะว่าอิสราเอลยังการที่จะปราบกลุ่มฮามาสยากนะครับเพราะฮามาสเนี่ยเขา
อื มๆๆ
เป็นร่างแฝงของอิหร่าน
อื
นะครับ
มๆๆ
ของพวกตะวันออกกลางที่เข้ามาหนุน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ระยะยาวที่เขาเป็นมาแต่ถามว่าจะรุนแรงเป็นสงคราม โลกหรืออะไรเงี้ยคิดว่าไม่เพราะตอนเนี้ยทั่วโลกเขาอยากค้าขาย
อืม ครับ เพราะมันแย่
เศรษฐกิจสำคัญกว่าสงคราม
มานานแล้วนะ
ใช่ครับ เพราะว่าคุณทำสงครามเนี่ยคุณจะเอาเงินที่ไหนไปทำสงครามในเมื่อประชาชนน่ะณตอนเนี้ย
อือฮึ อืม
เศรษฐกิจ การกินอยู่ของประชาชนเนี่ย
อืมๆอืม
สำคัญกว่าสงครามเพราะฉะนั้นยังไงแล้วทั่วโลกทุกคนเนี่ยก็ต้องจับมือกันเพื่อดันเศรษฐกิจโลกเนี่ยให้มัน
อือฮึ
soft landing
อืม อืมอือฮึๆ
นะครับเพราะว่าต่อให้คุณชนะสงครามแต่ คุณเจ๊งคือมันมีความผูกพันและมันไม่เหมือนสมัยก่อนมันแค่สงครามอย่างเดียว
<chuckles> ครับ อะฮะๆ
สงครามเนี่ยเบื้องหลังมันก็คือเงินหมุนเวียนของโลกนี้
ครับๆอืม
แล้วมันโยงกันไปหมด คุณไปทะเลาะกับคุณไปทำกับคนนี้คุณก็ต้องใช้ของ นะครับแต่ละประเทศอย่างอเมริกา
อืม
กับจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาทะเลาะกันไม่ได้หรอกครับเพราะเขาต้องอยู่พึ่งพากัน
ครับเข้าใจครับ
<chuckles>
อือฮึๆอย่างงี้นักลงทุนควรจะวางแผนยังไงดีครับ
โอเคนะครับเอาเป็น quarter หนึ่งเลย
ครับ
quarter หนึ่งถ้าทองลง
ครับ
นะครับพักฐานซื้อครับ
อือฮึทำ
เป็นนาทีทอง quarter หนึ่งซื้อการลงซื้อโดยแถว 1,900
ครับ
นะครับถ้าหลุด 2,000 เนี่ยไปรอ 1,900 ต้นทยอยซื้อเลย
อืม อือฮึ
นะครับแต่ทองไทยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ลงเยอะ
ครับ
นะครับแต่ก็ซื้อได้ยังไงก็ยังดีกว่า ฝากธนาคาร
<chuckles> ครับแถวไหนครับทองไทยครับ
แล้วก็ชนะเงินเฟ้อนะครับ
ทองไทยแถวไหนดีครับ
ทองไทยก็ 33,000 ถึง 33,500
อ๋อกรอบนี้นะครับซื้อได้เลยอือฮึ
ครับ ซื้อได้เลยครับก็ quarter หนึ่งให้ซื้อ
ถือยาวไหมครับ
quarter สอง
ครับ
quarter สอง ก็จะเริ่มเตรียมตัวละ ทองก็เริ่มตั้งฐาน
ครับ
จะเริ่มตั้งฐานนะครับเราก็ ซื้อช่วงจังหวะย่อตัว
ครับ
หรือเล่นสั้นไปก่อน นะครับ
อือฮึ
ช่วง 3-4 น่าจะขึ้น
อืมเป็นช่วงจังหวะที่ทองขึ้น
เพราะว่าพอเขาลดดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยเขาไม่ให้ลดดอกเบี้ยทีเดียวเขาต้องลดมีแผนของเขา
ครับ
นะครับ เดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้3ที4ทีแล้วต่อปีหน้าปีหน้ายังไงก็เข้าโหมดของการลดดอกเบี้ยเมื่อคนเห็นโฟลอย่างเงี้ยฟันโฟอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืม
ประชาชนก็เริ่มเข้ามาซื้อทองรวมถึงธนาคารกลางด้วย
ครับ
เขามีพอร์ตเงินมหาศาลใช่ไหมดอลลาร์ที่ลดอย่างนี้ยังไงเขาก็ต้อง
อื มๆๆๆ
diversify
ครับ
บางส่วนกระเด็นเข้ามาทองอยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
ครับ
มองปีนี้จะ13%เหมือนปีที่ผ่านมาไหมครับถึงไหมครับ
อยู่ที่ค่าเงินบาทครับทองไทยนะครับ
เดี๋ยว <chuckles> ครับอือฮึ
อยู่ที่ค่าเงินบาททองโล
ครับ
กเนี่ย sideway up ชัดเจน
อืม
นะครับแต่ปีนี้กลัวจะผิดหวังกัน เพราะว่า
อืมๆหวังไว้เยอะใช่ไหม <chuckles>
ใช่เพราะว่าตอนนี้ทุกคนแบบมองว่าโอ้โหมันมาตรงนี้แน่ๆมันต้องไอ้นี่เพียงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาจะเอายังไง
ครับ
ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยนะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยก็จะมีเงินเฟ้อ
อื
PCE นะครับซึ่งเดือนเนี้ยเงินเฟ้อเนี่ยก็กลับมาแข็งขึ้นอีกละ
มๆๆครับ ครับ
มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเฟดก็เลยแบบว่า เฟดยังไงเขาก็ต้องเอาเงินเฟ้อเป็นหลักของเขาอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
เอาเป็นว่า ครึ่งปีแรก นะครับโดยเฉพาะ
อืม
quarter หนึ่งการลงคือการซื้อ
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ย นะครับทองโลกก็จะขึ้นทองไทยก็จะขึ้น
ครับ
ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าทองจะอยู่กับเราอีกอย่างน้อยก็ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
โอเคได้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับคุณพิพัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถือเป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจเลยนะครับคุณพิพัฒน์บอกเราว่าGold Spot ก็ยังมีโอกาสบินได้ไกลนะครับทองไทยยังต้องดูค่าเงินบาทซึ่งมีผลอย่างมากเลยทีเดียวแต่ว่าประเด็นที่คุณพิพัฒน์มองว่าก็คือทุกคนก็อาจจะมองว่าปีนี้ทองคำน่าจะไปได้ไกลจากเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับคือทั่วโลกมองกันแบบนี้เลยก็ทำให้มีความน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดพลิกล็อกขึ้นมาราคาทองคำอาจจะไปไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ว่ายังไงก็คาดว่ายังคงเป็นทิศทางในเชิงบวกอยู่ในปีนี้นะครับแต่ต้องมาดูว่าเฟดเองสุดท้ายแล้วจะสามารถลดดอกเบี้ยได้มากขนาดไหนแล้วก็กี่ครั้งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่ก็อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามตลาดคาดการณ์แล้วเชื่อว่าทองคำก็ยังบินไปไกลเป้าหมาย 2,200 ดอลลาร์ยังคงมีอยู่นะครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะไปได้ถึงหรือเปล่านะครับต้องขอบคุณคุณพิพัฒน์ วชิรลาภไพฑูรย์กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Community จำกัดหรือ SCT Gold มาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ